สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกอุบลวรรณานะคะ สวยๆนะคะ นี่ค่ะใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นี่นะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวห้าสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะสองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาวห้าสิบเซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน นี่นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ พาดข้ามห้าเส้นนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นใกล้ๆตัวอยู่สองเส้นแบบนี้นะคะ ถ้าเราพาดข้ามห้าเส้นนะ เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมา จับพาดข้ามห้าเส้นมาค่ะ เราจะเหลือห้าเส้นสุดท้ายนี่ค่ะ อยู่ด้านบนนะคะ แบบนี้ นะ นี่นะ เส้นเมื่อกี้เราลงตรงนี้ใช่ไหมคะ เส้นถัดมานะ เราก็จับโค้งมานี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็สอดรูนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะจับพันมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมาจับพันมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สี่ นี่นะคะเส้นสุดท้ายนะจับพันมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่ห้ามาค่ะนี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงไล่มาทีละเส้นนะคะดึงไล่ทีละเส้นมาให้กระชับเลยนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วแบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไป นี่ค่ะ นะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะสองสี สีละแปดเส้นนะคะ จับมานะอันนี้ค่ะเอาสีแดงไว้ด้านล่างค่ะสีขาวไว้ด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นให้เสมอกันแบบนี้ สอดเข้าไปค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นะคะ จับพับมาด้านนี้ค่ะ พับมาแบบนี้นะคะนับหนึ่งนับสองนะคะสอดรูที่สองนะ สอดรูที่สองค่ะลอดสองเส้นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้นะคะ จับมา นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะแล้วก็ทำเส้นสีขาวค่ะจับขึ้นด้านบนค่ะ นะคะพับมาด้านหลังแบบนี้ พับมาด้านนี้ค่ะบิดเป็นกรวยมาแบบนี้ สอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้กลีบแบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จะทำเส้นสีแดงนะ จับขึ้นด้านบนนะคะโค้งลงมาแบบนี้ นะคะเราก็สอดลงไป นี่ค่ะ จับขึ้นไปด้านบนโค้งลงมาค่ะ นี่ค่ะ นี่นะพอเราได้แบบนี้นะคะเราก็มา จับปลายริบบิ้นนะแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะพอเสร็จแล้วเราก็จับริบบิ้นนะคะ พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ จับมาด้านนี้ค่ะ พับลงมาค่ะมีเป็นกลวยมาแบบนี้ นี่นะคะ แบบนี้นะ จับพับลงมานี่ค่ะ นี่ค่ะ ในแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะให้เหลือ สองจุดห้าถึงสาม เซนติเมตรนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดอกอุบลวรรณานะคะสวยๆของเราค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ